5 สิ่งที่ภรรยาทำแสดงว่าเขารักคุณจริงนะครับ คุณผู้ชายที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดภรรยาของคุณทำ 5 สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยแสดงว่าเขารักคุณจริงนะครับ แล้วก็คุณต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดนะครับ เพราะไม่รู้ว่าในช่วงชีวิตนี้เนี่ยจะมีใครที่รักคุณเท่านี้อีกไหมครับ ข้อที่1นะครับคือเขายอมอดหลับอดนอนนะครับ เพื่อดูแลคุณและก็ครอบครัวนะครับ เวลาที่ไม่สบายนะครับเขาแบบคอยเฝ้าคุณนะครับ ไม่หลับไม่นอนนะครับ คุณอาจจะหายแล้วดีขึ้นแล้วแต่เขาก็ยังเป็นห่วงเขาเฝ้าที่จะหาอยู่หายาให้คุณทานนะครับ แล้วก็เขาแบบบางทีไม่หลับไม่นอนเป็นอาทิตย์นะครับ เรื่องอย่างเงี้ยคุณผู้ชายหลายคนอ่ะเวลาลูกไม่สบายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามักจะแบบไม่สนใจคือปล่อยให้เป็นหน้าที่ภรรยานะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลให้เขาแบบว่าแข็งแรงสุขภาพดี ข้อที่2คือเขายอมที่จะอดนะครับในขณะที่เขาทำให้คุณอิ่มอร่อยตลอดเวลานะครับ เวลาเราเห็นเนี่ยคุณผู้หญิงที่แบบว่าทำกับข้าวหรืออะไรก็ตามดูแลคุณอย่างดีเนี่ยคุณผู้ชายหลายคนอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งนะครับกับการที่ภรรยาเนี่ยเสียเวลาในการทำกับข้าวนะครับภรรยาหลายๆคนเนี่ยมักจะแบบว่าให้สามีทานก่อนนะครับแล้วก็เขาทานทีหลังบางทีเขาอาจจะทานของเหลือจากลูกๆหรือของคุณนะครับสิ่งนี้ก็คือเป็นสัญญาณหนึ่งครับว่าเขารักคุณจริงนะครับถ้าเกิดเขาแบบว่าเห็นแก่ตัวเขาก็จะทานก่อนหรือว่าเขาก็จะให้กินของอร่อยเก็บไว้นะครับแต่ภรรยาที่รักคุณจริงเขาจะแบบว่ายอมให้ทุกคนอร่อยเขาจะเห็นมีความสุขที่ทุกคนอร่อยโดยที่เขาสามารถเฝ้าดูได้นะครับแล้วก็ดูอย่างมีความสุขข้อที่3ครับคือเขายอมลาออกจากงานนะครับเพื่อมาดูแลครอบครัวนะครับภรรยาหลายคนบางทีเขามีหน้าที่การงานที่ดีนะครับบางทีเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นเภสัชหรือเป็นอะไรครับแล้วในวันหนึ่งเนี่ยพอเขามีลูกแล้วก็มันจำเป็นที่ต้องดูแลลูกเขาก็ยอมลาออกจากหน้าที่การงานของเขานะครับเพื่อมาดูแลคุณนะเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือตอนที่เขาลาออกแล้วเขาไม่มีเงินเนี่ยคุณก็ต้องดูแลการเงินให้เขาให้ดีนะครับให้เขารู้สึกมีเกียรติให้เขาไม่ได้รู้สึกไร้ค่านะครับคือผู้ชายหลายคนเนี่ยไม่สนใส่ใจตรงนี้นะครับแล้วบางทีก็ไปดูถูกหน้าที่การงานแม่บ้านเขาครับทั้งที่เขาอุตส่าห์เสียสละลาออกเพื่อให้มาดูแลครอบครัวนะครับข้อที่4คือคนที่ขอโทษเวลาที่มีปัญหาทะเลาะกันนะครับคนที่เป็นแบบนี้เนี่ยคือเวลาเขาขอโทษก่อนนะครับไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะครับแต่เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์เขายอมที่จะขอโทษก่อนนะครับใครที่ขอโทษก่อนคนนั้นก็คือคนที่วุฒิภาวะดีกว่านะครับภรรยาคุณกล้าที่จะขอโทษคุณก่อนแสดงว่าเขาเป็นคนที่ใจใหญ่เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลความรู้สึกดีๆนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะคุณก็ต้องรอให้เขาขอโทษครับก็สลับกันนะครับบางทีคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายขอโทษก่อนแล้วก็บางทีเขาขอโทษก่อนข้อที่5ครับก็คือให้อภัยนะครับเวลาคุณทำผิดแค่ไหนก็ตามครับสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ยากที่สุดที่คนคนหนึ่งจะให้คนคนหนึ่งก็คือการให้อภัยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่ว่าพอเขาให้อภัยแล้วก็คุณก็ทำอีกนะครับทุกครั้งที่คุณผิดสัญญาแล้วทำอีกเนี่ยความเจ็บปวดที่หัวใจเขาเนี่ยก็จะเป็น2เท่าถ้าเกิดเห็นเขาให้อภัยคุณเนี่ยคุณก็ต้องรักษาสัญญานะครับเพราะว่ามีไม่กี่คนครับที่จะ ให้อภัยลองคิดดูนะครับความผิดที่คุณทำอะถ้าเกิดสิ่งเดียวกันเนี่ยแล้วภรรยาคุณทำอะคุณจะให้อภัยเขาได้ไหมบางครั้งเนี่ยคุณนอกใจเขาแล้วก็คุณต้องการการให้อภัยคำถามคือถ้าเกิดภรรยานอกใจคุณบ้างคุณจะให้อภัยเหมือนที่ภรรยาทำให้หรือเปล่าครับนี่คือ5ลักษณะนะครับของผู้หญิงที่เขารักคุณจริงๆนะครับถ้าเกิดเขาไม่รักจริงๆเขาทำสิ่งนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชายคนไหนนะครับมีผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาแล้วถือว่าโชคดีที่สุดนะครับแล้วดูแลเขาดีๆนะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าคุณสังเกตดีๆ5สิ่งเหล่านี้ที่ภรรยาทำก็ไม่ได้ต่างจากตอนที่แม่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นภรรยาคนไหนนะครับทำสิ่งที่คล้ายๆกับที่แม่คุณทำได้นั่นคือคู่แท้คู่ชีวิตคุณดูแลดีๆนะครับขอให้ทุกครอบครัวนะครับรักและเอาใจใส่กันดีๆนะครับอยู่กันยั่งยืนนะครับใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์แล้วต้องการให้ผมช่วยเหลือนะครับการโคชชิ่งปลดล็อกอาจจะช่วยคุณได้นะครับรักและห่วงใย Coach Adinan ครับ